โอเคครับลูกศิษย์ครับ ตั้งใจเรียนบทความสั้นนี้ตาม老师นะครับมา这次旅游我去了不少地方，每个地方都让我非常难忘。我先去看了黄河，黄河是中国有名的大河。我坐在船上，一边看一边照相。一路上经过了很多地方，每个地方都不一样。我想快点儿把照片发给大家，叫朋友们也高兴高兴。แล้วมันแปลว่าอะไรครับ เรามาแปลด้วยกันครับรู้สึกครับ这次旅游ในการเดินทางในการท่องเที่ยวครั้งนี้我去了不少地方ฉันไปมาหลายที่มากๆเลย每个地方都让我非常难忘นะแต่ละที่ที่ฉันได้ไปเนี่ยมันทำให้ฉันมีความทรงจำดีๆ ประทับใจมากๆ แล้วลืมยากมากๆเลย我先去看了黄河อ่ะที่แรกเลยนะ ฉันไปดูแม่น้ำหวงเหอ แม่น้ำเหลืองของจีนก่อนนะฮะ黄河是中国有名的大河แม่น้ำหวงเหอเป็นแม่น้ำที่ใหญ่และมีชื่อเสียงของประเทศจีนครับ我坐在船上ฉันนั่งอยู่บนเรือนะฮะ一边看一边拍照นะฮะอ่ะชมวิวไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยครับ一路上经过了很多地方อ่ะตลอดทางเนี่ยฉันได้ผ่านหลายที่มากๆ ฉันได้ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่มามากๆนะครับ每个地方都不一样แต่ละสถานที่แต่ละที่มีความแตกต่างกันออกไป我们我想快点把照片发给大家ฉันอยากจะรีบเอารูปภาพเหล่านี้ที่ฉันถ่ายเหล่านี้ไปโพสต์ไปส่งให้ทุกคนได้รับชมได้ดูนะฮะเจ้า朋友们也高兴高兴นะทำให้เพื่อนของฉันนะฮะก็มีความสุขและดีใจไปกับฉันด้วยนะรู้สินะครับโอเคครับรู้สิครับถ้าเป็นไปได้แชร์เก็บไว้แล้วเรียนหลายๆรอบนะครับ